สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการทำงานและอธิบายส่วนต่างๆ ในส่วนของ ME Marketing นะครับหรือเครื่องมือการตลาดนั่นเองนะครับ โดยในส่วนของ ME Marketing นะครับตัวนี้จะเป็นบริการเสริมต่างๆนะครับที่ทาง MePage เนี่ยได้จัดไว้ให้กับทางสมาชิกทุกคนนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มเติมเครื่องมือใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆด้วยนะครับนะที่มีความทันสมัยมีความเฉลียวฉลาดนะครับแล้วก็ใช้ เอ ไอ เนี่ยในการทำงานด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวต้องขอบอกนิดนึงครับว่าในส่วนของสมาชิกทุกคนนะครับที่สมัครเข้าใช้งาน มีเพจเข้ามานะครับทุกคนเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยจะต้องซื้อแพ็กเกจถูกต้องใช่ไหมครับเนี่ยนะครับเพื่อที่จะมีสิทธิ์ในการสร้างเพจนะครับในการทำเนี่ยเซลเพจทั้งหมดเนี่ยครับนะหรือแม้แต่ในฟังก์ชันของมีทีมก็ตามครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นใช้ฟรีสำหรับสมาชิกที่ซื้อแพ็กเกจอยู่แล้วนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของเครื่องมือการตลาดอื่นๆนะครับเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยทางมีเพจนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเพราะว่าเราเนี่ยได้มีการเชื่อมต่อข้อมูลระบบนะครับกับทางต่างประเทศ ทั้งในส่วนของพวก เอ ไอ พวกนี้ครับก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้ามาเราเลยไปดีลมาครับนะเพื่อให้ได้ราคาที่ต่ำที่สุดแล้วก็เอามา ให้บริการกับสมาชิกนะครับในระบบได้เลยทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในส่วนของ ME Marketing เนี่ยจะมีเครื่องมืออะไรกันบ้างนะครับนะรับรองว่าต้องร้องว้าวแน่นอนนะครับแต่ในส่วนของหน้าแรกตรงนี้ครับหน้าแดชบอร์ดนะครับจะมีส่วนที่บอกไว้ครับนี่ตรงนี้ครับที่เขียนว่าเครดิตนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้คือเครดิต สี่สิบเก้าจุดสองห้า บาทนะครับตรงนี้ก็คือเครดิตคงเหลืออยู่นะครับที่จะใช้ในการหักออกไปในการเมื่อมีการใช้งานเครื่องมือการตลาดเหล่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับว่าในรายการเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่ะ กดเข้าไปที่เมนู ME Marketing นะครับ โอเคเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวในส่วนด้านบนตรงนี้นะครับในเรื่องของการเติมเงินเครดิตนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการตรงนี้ก่อนครับนี่ประวัติการทำรายการนะครับก็คือเมื่อทุกๆครั้งนะครับที่ทาง คุณเนี่ยนะครับหรือว่าทางระบบเนี่ยได้มีการใช้นะครับในส่วนของ Marketing หรือเครื่องมือการตลาดนะครับก็จะมีการคิดนะครับเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยหักออกไปนะครับจากเครดิตที่คุณมีอยู่นะครับอย่างตอนนี้ผมมีอยู่ สี่สิบเก้าจุดสองห้า บาทใช่ไหมครับมันก็จะค่อยๆหักไปเรื่อยๆครับนะแต่ถามว่ามันเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างตรงนี้ครับมีการใช้งานมีแชทบอทนะครับที่เป็นทาง ไลน์นะครับนะ ถ้าคุณจำได้นะครับ ในส่วนของเครื่องมือนะครับมีแชทบอทก็คือน้อง เอ ไอ นะครับที่จะมาตอบแชทแทนเรานะครับเนี่ยในหนึ่งข้อความที่มีการใช้ไปนะครับหักเงินเครดิตไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า บาทเท่านั้นเองครับนะเดี๋ยวผมลองคำนวณให้ดูนะครับว่าถ้าหนึ่งบาทนะครับเครดิตหนึ่งบาทเนี่ยมันจะต้องใช้กี่ข้อความกันนะครับอ่ะผมตั้งเป็นหนึ่งบาทนะครับ หารด้วยนะครับ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับเท่ากับสองร้อยเห็นไหมครับ นั่นแสดงว่าใน หนึ่ง บาทนะครับเนี่ยเงินเครดิตที่คุณมีอยู่ หนึ่ง บาทน่ะสามารถใช้กับข้อความของ ไลน์ Chatbot เนี่ยได้ถึง สองร้อย ข้อความอะครับ เยอะมากเลยนะครับ สองร้อย ข้อความเนี่ยมันต้องมีลูกค้าซื้อเราแน่ๆครับ ยังไงก็คุ้มครับนะ เพราะงั้นเนี่ยเราดีลมาให้แล้วครับกับทางต่างประเทศนะครับ เพื่อที่จะกดราคาให้ได้ต่ำที่สุดนะครับ เพื่อสมาชิกของทาง mepage เนี่ยได้ใช้งานกันแบบสบายๆ ราคาประหยัดกระเป๋านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตในการเติมเครดิตให้ดูกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ